คุณอยากจะตกแต่งตัวเมนูของคุณให้สวยงามนะครับมากกว่าที่มีรูปเล่มเมนูสวยๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะใส่ตัวสติกเกอร์หรือว่า GIF emoji เข้าไปได้นะครับเพียงแค่คุณกดเข้าไปที่สติกเกอร์ตัวนั้นนะครับมันก็จะขึ้น pop-up ไปที่ตัวหน้าเมนู วิธีการใช้งานของลูกค้าก็คือ พอลูกค้ากดไปที่เมนูนั้นๆที่เราเป็นพื้นที่ที่เราแคปไว้เนี่ยมันก็จะเป็นการขึ้นข้อมูลมาว่าเป็นเมนูอะไรนะครับราคาเท่าไหร่ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะกดสั่งได้ด้วยเช่นกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำรูปเล่มเมนูออนไลน์หรือว่า Super E-Menu นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะใช้งานดูข้อมูลของอาหาร แล้วก็สามารถที่จะสั่งผ่านตัวระบบออนไลน์ แล้วก็ไปขึ้นเตือนให้คุณได้เลย ซึ่งเราจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียน การลงข้อมูลแล้วก็การใช้งานนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มจากการสอนการลงทะเบียนเลยนะครับ เพียงแค่คุณเอามือถือของคุณขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่กดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างโพสต์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเรากดเข้าไปที่ลิงก์แล้วเนี่ยก็จะเข้าไปสู่หน้าการลงทะเบียน ซึ่งคุณสามารถที่ทำตามไปพร้อมกับผมได้เลยนะครับพอเราเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวหน้าการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับก็จะเห็นปุ่มสีน้ำเงินข้างล่างนะเขียนว่ากดที่นี่เพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้งานก็กดไปเลยเสร็จแล้วการสร้างผู้ใช้งานจะมี 2 แบบก็คือผ่านตัวอีเมล กับผ่านตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือให้แนะนำให้ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับเพียงแค่กดสร้างบัญชีด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณไปเรียบร้อยเลย หลังจากนั้นคุณก็กดตกลงนะครับแล้วมันจะสร้างเป็นตัว OTP ขึ้นมาส่งไปที่ Message ของคุณ แล้วคุณก็แค่เอาตัวหมายเลข OTP นั้นนะมากรอกในช่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการยืนยัน OTP สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะให้คุณสามารถที่จะใส่ข้อมูลเบื้องต้นของคุณนะครับว่าร้านอาหารของคุณชื่ออะไร ประเภทร้านอาหารเป็นแบบไหนนะครับ เป็นคาเฟ่หรือเบเกอรี่หรือว่าเป็นร้านค้าแฟรนไชส์แล้วก็ปัจจุบันคุณใช้ตัว POS อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ระบุข้อมูลเบื้องต้นในเรื่องของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอ แล้วก็ชื่อนามสกุลของตัวคุณเองนะครับ เพื่อเราจะเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้เพื่อเราจะได้สามารถที่ติดต่อแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น สุดท้ายจะเป็นข้อมูลในการล็อกอินนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อมูลอยู่ 2 แบบก็คือตัวเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ตัวอีเมลนะครับ ถ้าเกิดว่าเผื่อสำรองไว้ใครอยากจะล็อกอินแบบอีเมลก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นพอคุณกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ให้คุณกดบันทึกได้เลยนะครับ ตรงปุ่มสีเหลืองด้านขวาล่าง แล้วมันก็จะมีบอกว่าสร้างข้อมูลสำเร็จก็กดโอเคได้เลย หลังจากที่เรากดโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักในการทำข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งลักษณะของข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ เป็นข้อมูลในการสั่งอาหารที่เป็นเมนูของคุณ กับอีกข้อมูลอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นข้อมูลการตกแต่ง e-เมนูของคุณให้สวยงามนะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากการเตรียมข้อมูลที่เป็นตัวเมนูของคุณก่อนเลยนะครับ ให้ไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกที่หัวข้อเมนูการจัดการเมนูนะครับคุณจะเห็นหัวข้อด้านบนอยู่ 3 แบบนะครับเพิ่มหมวดหมู่เมนูแล้วก็ตัวเลือกนะครับ กดบวกด้านมุมขวาบนครับ ให้เราไปเพิ่มที่หมวดหมู่ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นร้านอาหารของคุณมีอาหารกับเครื่องดื่มเนาะแล้วก็กดไปเพิ่มหมวดหมู่ครับ สร้างชื่อหมวดหมู่เช่นอาหาร นะครับแล้วกดบันทึกแล้วก็เพิ่มหมวดหมู่อีกนะครับ ไปเพิ่มหมวดหมู่เป็นเครื่องดื่มนี้ก็ได้ฮะ ดังนั้นเบื้องต้นก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกละสมมติถ้าเรากดไปที่แท็บหมวดหมู่ก็จะเห็นว่ามีหมวดหมู่ขึ้นมาละต่อมาครับก็จะมีเรื่องของตัวเลือกเช่นสมมติถ้าเกิดเป็นเครื่องดื่มของเราเนี่ยมีตัวเลือกเรื่องความหวานก็สามารถที่จะสร้างตัวเลือกความหวานได้นะครับเลือกประเภทการเลือกได้ว่าสามารถเลือกได้1อย่างหรือ2อย่างก็ได้หรือว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องเลือกก็สามารถ set up ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดเพิ่มตัวเลือกเช่นชื่อตัวเลือกก็คือความหวานปกติ แล้วก็เพิ่มราคาไหมนะครับสามารถที่จะเซตราคาเพิ่มลดจากตัวเลือกนั้นได้เช่นบอกว่า คุณสามารถที่จะเซตตัวเลือกของอาหารแล้วบอกว่าอาหารนั้นเป็นเมนูอาหารทะเลข้าวผัดทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มราคาของเมนูไปด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับพอคุณสร้างตัวเลือกเสร็จแล้วคุณก็กดบันทึกนะครับก็เป็นการเรียบร้อยตอนนี้คุณก็จะมีทั้งตัวเลือกแล้วก็หมวดหมู่ให้คุณสามารถใช้งานได้แล้วต่อไปจะเป็นการสร้างเมนูที่คุณเอาไปใช้งานได้จริงนะครับก็กดบวกนะครับแล้วก็กดเพิ่มเมนูก็สามารถใส่ชื่อเมนูนะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณสร้างไว้ได้ แล้วก็เลือกราคาที่คุณต้องการจะขายบวกกับตัวเลือกที่คุณได้สร้างเอาไว้ถ้าหากคุณต้องการจะใช้แต่ถ้าไม่ต้องการจะใช้ก็ไม่ต้องกดตัวเลือกก็ได้แล้วก็กดบันทึกพอคุณกดบันทึกแล้วคุณจะเห็นที่ตัวแท็บเมนูนะครับก็จะมีตัวเมนูคุณอยู่เตือนไปที่หมวดหมู่ก็จะมีหมวดหมู่นะครับเช็คข้อมูลให้ถูกต้องเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จในการเตรียมข้อมูลของตัวเมนูของคุณเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะเป็นในส่วนของการตกแต่งตัว e-menu ของคุณให้สวยงามนะครับเริ่มแรกเลยก็คุณจะต้องมีตัวรูปที่เป็นรูปเมนูหลักๆของคุณก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นไฟล์ PDF มาหรือว่าถ้าบอกว่าขี้เกียจไปทำข้อมูลให้มันยากเย็นเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปตัวเมนูที่คุณใช้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติว่าเราถ่ายเมนูไปปุ๊บรูปก็จะถูก อัปโหลดขึ้นไปในตัวเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยมันก็จะเห็นเป็นรูปหนึ่งรูปอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแค่คุณกดเข้าไปที่รูปรูปนั้นแล้วกดอัปโหลดมันก็จะอัปโหลดภาพทั้งหมดที่เป็นตัวเมนูคุณให้มาเลย ต่อไปคุณจะเห็นตัวหัวข้อครับเขียนว่าการจัดการ e-menu นะครับเพียงแค่เรากดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปแก้ไขภาพเมนูตรงนั้นคุณจะเห็นว่าตัวไฟล์ PDF เมนูหรือว่ารูปเมนูหรือว่าตัวรูปที่คุณถ่ายเมนูเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นรูปนะครับสมมติถ้าคุณใส่ไป10หน้าก็จะมี10หน้าเนี่ยเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละหน้าเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาข้อมูลไปใส่ได้อย่างที่ผมบอกครับว่าเราทำตัว Super E-Menu มาเพื่อให้คุณสามารถที่จะเอาข้อมูลของเมนูที่คุณสร้างไว้เมื่อกี้ ใส่ไปในเมนูให้ลูกค้าสามารถกดเลือกได้นะครับฉะนั้นวิธีการง่ายๆก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ ให้เข้าไปอยู่ในกรอบของตัวรูปเมนูนั้นๆนะครับอย่างเช่นสมมุติผมบอกว่าผมมีเมนูข้าวกะเพรานะครับ แล้วผมก็อยากจะเอาตัวพื้นที่ที่ลูกค้ากดตรงนี้เป็นข้าวกะเพราเนี่ยให้ผมเข้าไปที่มุมขวาบนครับที่เป็นรูปตารางนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นตัวแถบสีขาวกด drop ลงมาครับแล้วก็เลือกชื่อเมนูที่คุณเคยสร้างไว้นะครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับให้คุณลากกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยไปตรงรูปภาพของตัวเมนูที่คุณต้องการจะครอบพื้นที่แล้วก็สามารถที่จะกดที่มุมสี่เหลี่ยม ขยายขนาดให้มันเล็กใหญ่ หรือบิดหมุนให้มันเป็นไปตามที่คุณต้องการก็ได้นะครับดังนั้นเพียงเท่านี้เนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ให้ลูกค้าสามารถที่จะกดสั่งได้แล้วครับผม ต่อมาครับถ้าเกิดคุณสามารถที่จะครอบพื้นที่ในตัวเมนูของคุณให้มันสามารถกดสั่งได้แล้วเนี่ยคุณอยากจะตกแต่งตัวเมนูของคุณให้สวยงามนะครับมากกว่าที่มีรูปเล่มเมนูสวยๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะใส่ตัวสติกเกอร์หรือว่า GIF อีโมจิเข้าไปได้นะครับในตัวหัวข้อที่ 2 ถัดจากทางขวานะครับในมุมบนนะครับ ซึ่งตัว GIF อีโมจิเนี่ยมันมีตัวคลังตัว ข้อมูลเนี่ยเยอะมาก คุณสามารถที่จะ search ข้างบนนะครับค้นหาตัวประเภทของตัวอีโมจิหรือว่าตัวสติกเกอร์ที่คุณต้องการได้ อย่างเช่นผมบอกให้เป็นคำว่าเซลล์นะครับ ก็เลือกคำว่าเซลล์ มันก็จะขึ้นทุกตัวที่เป็นตัวสติกเกอร์กับคำว่าเซลล์มา เพียงแค่คุณกดเข้าไปที่สติกเกอร์ตัวนั้นนะครับ มันก็จะขึ้น pop-up ไปที่ตัวหน้าเมนู แล้วพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บคุณก็สามารถที่จะลากไปในจุดที่คุณต้องการจะตกแต่ง ปรับขนาดให้สวยงามหมุนให้เรียบร้อย เป็นไปตามที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงข้อมูลอื่นๆครับที่คุณต้องการที่จะใส่คำพูดลงไปในเมนู โดยที่คุณไม่ต้องไปตัดต่อให้มันมากมายเนี่ยสามารถที่จะใส่คำพูดหรือว่าตัว Word หรือว่า text ลงไปในตัว e-menu ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยการกดที่หัวข้อที่ 3 จากทางขวานะครับ แล้วก็กดพิมพ์ใส่ข้อความ นะครับ เลือกสีปรับขนาดได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดที่อยู่ข้างๆ พื้นที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ในตัวการสร้างมันก็จะไปสร้างตัวข้อความแบบนั้นให้นะครับ สามารถที่จะปรับพื้นที่ปรับสีแก้ไขได้ตลอดด้วยเช่นกัน และสมมติถ้าเกิดคุณทำข้อมูลหน้านี้ออกมาได้สวยงามแล้วคุณเพียงพอใจแล้ว การกด save นะครับให้ไปที่รูปประแจอันที่ 4 นะครับ จากทางขวานะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถัดไปที่อยู่มุมขวาล่างนะครับ มันจะบอกว่ากรุณาบันทึกหากตกแต่งเสร็จแล้วก็ให้กดบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้ข้อมูลที่คุณทำไปทั้งหมดก็จะถูกบันทึกแล้วก็พร้อมใช้งาน ต่อไปนะครับสมมติถ้าคุณต้องการที่จะไปแก้ไขตัว e-menu ของคุณนะครับ คุณก็แค่กดเข้าไปที่ตัวหน้า e-menu อีกรอบนะครับ กดถัดไปแล้วคุณสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าที่คุณต้องการจะแก้ไขเมนู สมมติตอนแรกเราอัปโหลดไป 10 หน้าถูกไหมครับ อยากจะไปหน้าถัดไปที่2เนี่ย ให้คุณเข้าไปที่เครื่องหมายประแจที่ 4 นะครับ แล้วก็กดหน้าที่ 2 ที่คุณต้องการจะแก้ไข แล้วมันก็จะขึ้นหน้าที่ 2 มาให้แก้ไขได้เลย ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ คุณควรที่จะกด save ซึ่งไอ้ปุ่ม save ของผมก็คือปุ่มเครื่องหมายถัดไปที่อยู่มุมขวาล่างนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ save เนี่ยข้อมูลที่คุณแก้ไขไปทั้งหมดในรอบล่าสุดก็จะถูกลบหายไปและ reset เป็นรอบก่อนทันทีครับผม ต่อไปครับพอคุณแก้ไขตัว e-menu ของคุณได้ครบทุกหน้าแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการเอาไปใช้เนี่ยคุณจะเห็นปุ่มขวาล่างที่เขียนว่า QR code ปุ่มสีเหลืองนะครับพอคุณกดไปปุ๊บเนี่ย มันก็ generate QR code ที่เป็นตัว Super E-Menu ตัวนี้เอามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพียงแค่คุณกดดาวน์โหลด หรือบันทึกหน้าจอ หรือกดแชร์ไปนะครับ คุณก็สามารถที่จะเก็บเอาตัว QR code เนี่ยไปแปะที่โต๊ะ แปะที่ตู้ แปะอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะแปะให้ลูกค้าสามารถจะไปสแกน แล้วก็สั่งได้เรียบร้อยเลยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการใช้งานตัว QR code ที่เป็นตัว Super E-Menu ที่คุณทำไว้แล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือ เป็นมุมที่ลูกค้าใช้งานกับเป็นมุมที่ทางร้านใช้งานนะครับ ในส่วนของมุมที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยตัว QR code ที่คุณปริ้นออกมาแล้วจากการที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับก็สามารถให้ปังไว้แปะไว้ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเปิดกล้อง ไม่ว่าจะใช้ Line หรือจะเป็น Android หรือเป็น iOS เนี่ยก็สามารถที่จะ สแกนเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปสู่หน้าตัว e-menu นะครับซึ่งตัวหน้าการใช้งาน e-menu ก็จะเป็นเหมือนรูปที่เราได้ทำไว้นะครับก็จะมีทั้งตัวรูปเมนูนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็จะมีข้อความที่เรามองเห็นนะครับแต่ในส่วนของเป็นพื้นที่ที่เราแคปไว้ว่าจะต้องกดเนี่ยลูกค้าก็จะมองไม่เห็นนะครับวิธีการใช้งานของลูกค้าก็คือ พอลูกค้ากดไปที่เมนูนั้นๆที่เราเป็นพื้นที่ที่เราแคปไว้เนี่ย มันก็จะเป็นการขึ้นข้อมูลมาว่าเป็นเมนูอะไรนะครับราคาเท่าไหร่ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะกดสั่งได้ด้วยเช่นกัน พอลูกค้ากดสั่งไปแล้วเนี่ยแล้วก็กดยืนยันออเดอร์เนี่ยข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยผมก็วางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับคุณสามารถที่ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับต่อมาในส่วนของหน้าร้านเนี่ยการที่คุณจะใช้งานการรับออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยคุณก็ต้องไปล็อกอินที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าการลงทะเบียนนะครับพอเข้าไปลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยมันจะชื่อว่า e-menu notification app นะครับก็สามารถลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือว่าตัวเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยทำข้อมูลไว้นะครับหลังจากนั้นพอกดเข้าสู่ระบบนะครับก็จะเป็นหน้าโล่งๆนะครับบอกว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นอะไรเป็นยังไงแล้วก็มีตัวแท็บ2อย่างนะครับเขียนว่าใหม่และประวัติในส่วนของใหม่ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้ครับว่าพอลูกค้ามีการสั่งแล้วก็กดส่งออเดอร์เรียบร้อยด้วยเนี่ย ตัวข้อมูลที่ลูกค้าสั่งก็จะมาโชว์ที่ใหม่นะครับแล้วพอเราเห็นว่ามีตัวออเดอร์เข้ามาก็จะมี notification ขึ้นมานะครับในมือถือว่ามีออเดอร์เข้านะครับแล้วเราก็สามารถจะไปทำออเดอร์นั้นๆ ส่งให้กับลูกค้าได้ หลังจากที่คุณให้บริการลูกค้าเสร็จนะครับคุณก็สามารถที่จะเคลียร์บิลหรือว่าปิดบิลตัวนี้ได้นะครับโดยการที่คุณเข้าไปที่บิลนั้นๆนะครับเสร็จแล้วก็จะมีอยู่ที่ด้านล่างนะครับเขียนว่าปิดออเดอร์สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับตัวออเดอร์หรือว่าตัวบิลนั้นๆก็จะหายไปจากหน้าใหม่นะครับก็จะไปถูกจัดเก็บอยู่ที่หน้าประวัติ แล้วคุณสามารถจะกลับไปเช็คย้อนหลังดูว่าที่หน้าประวัติได้ว่ามีบิลที่เคยสร้างแล้วก็ถูกขายเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมสำหรับข้อควรระวังของการใช้ตัว e-menu นะครับก็คืออย่างแรกเลยการที่จะต้องสั่งอาหารสำหรับลูกค้านะครับลูกค้าจะต้องใส่เลขโต๊ะด้วยนะครับฉะนั้นคุณควรจะมีเลขโต๊ะที่ชัดเจนให้ลูกค้าสามารถที่ระบุเลขโต๊ะของคุณได้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ การที่ลูกค้าสั่งออเดอร์มาแล้วหรือส่งออเดอร์มาแล้วเนี่ยตัวระบบไม่สามารถที่จะลบเมนูได้นะครับคุณได้แค่ปิดเมนูนั้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็คือเป็นข้อควรระวังที่คุณจะต้องระวังในการใช้งานนะครับและสรุปนะครับตัว Super E-Menu นะครับก็คือรูปเล่มเมนูออนไลน์ที่คุณสามารถที่จะกดสั่งออเดอร์ผ่านเล่มเมนูได้เลยครับเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของคุณ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนตัวพนักงานของคุณเองนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากพนักงานไปรับออเดอร์แล้วเกิดความผิดพลาดนะครับจดออเดอร์ไม่ทันหรือว่าเชฟเองก็อ่านลายมือไม่ออกเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัว Super E-Menu ครับผมซึ่งตอนนี้นะครับคุณสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับโดยที่คุณสามารถที่จะเข้าไปที่ link ด้านล่างที่เราแปะไว้เลยครับผมเปลี่ยนเครื่องคีย์ขายเป็นสุดยอดความสำเร็จของคุณด้วย Super POS